ที่หนึ่งในใจของฉัน คือเธอคนเดียว
เปิดหก ภรรยานายตำรวจคนดัง สวยรวยเก่ง เป็นคู่ชีวิตที่น่ารัก ส่งเสริมให้สามีเติบโตในหน้าที่การงาน เพราะเป็นหลังบ้านที่ดี จะมีภรรยาท่านไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย คนที่ หก นิภาพรรณ สุขวิมล หรือคุณกุ๊กไก่ภรรยาคู่ใจของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ เคยดำรงตำแหน่งประธานชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางและอุปนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ทำงานคู่ขนานสนับสนุนไปกับบิ๊กต่ออย่างสม่ำเสมอมีบุตรสาวสองคน คือน้องลูกตาลและน้องลูกตาว ท่านทั้งคู่คอยทำงานช่วยเหลือครอบครัวตำรวจ ออกงานด้วยกันทีไรได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกท่านยังสดใส และสวยหล่อเหมาะสมกันเสมอค่ะ คนที่ห้า ดร.ศิรินัดดาหักพาน หรือมาดามกุ๊กกิ๊กสี่ภรรยาของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร ที่มีดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงลูกสาวนักธุรกิจชื่อดังของภาคใต้ รู้จักบิ๊กโจ๊กตั้งแต่สมัยเรียนและคอยเขียนจดหมายติดต่อกันเรื่อยมา จนในที่สุดก็ได้ลงเอยเป็นรักแรกและรักเดียวของกันและกัน คอย support สามีทางด้านการงานและการเงิน บิ๊กโจ๊กเคยออกมาเปิดเผยว่าภรรยาเอ่ยปากขอให้ลาออกเพราะฐานะทางครอบครัวไม่ได้เดือดร้อนอะไร ปัจจุบันมาดามกุ๊บกิ๊บเป็นกรรมการบริษัทสถานีรถโดยสารธุรกิจของครอบครัวมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ นำเข้าส่งออกเครื่องสำอางเวชสำอางและอุปกรณ์ความงาม อันเป็นที่มาของมรดกพันล้านนั่นเองล่ะค่ะ คนที่สี่ คุณตูน คณิสากลิ่นเกษร ภรรยาสาวสวยเก่ง ของพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรลูกชายของท่านเรวัต ชีวิตคู่ระหว่างข้าราชการตำรวจกับสาวบริษัทเอกชน เป็นคนบ้างานทั้งคู่ ทั้งสองแตกต่างกันมากๆ แต่ก็เติมเต็มให้กันได้ สร้างครอบครัวร่วมกันมากว่า สิบ ปี ปัจจุบันมีลูกสองคน คุณตูนได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เปิดร้านไอศครีมโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่นพร้อมทั้งดูแลลูกๆอย่างเต็มที่ แม้จะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ครอบครัวกลิ่นเกษรก็มักจะใช้การพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจและเติมเต็มความรักความอบอุ่นให้แก่กันอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ คนที่สาม ดร.บุษบาชัยจินดา หรือคุณจุ๋ม หลังบ้านคนเก่งของบิ๊กแป๊ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผบตร พบรักกันที่ประเทศอเมริกาก่อนจะมาสานสัมพันธ์ต่อที่เมืองไทยและเข้าสู่งานวิวาห์มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในที่สุดบอกเลยว่าการเป็นภรรยาของนายตำรวจระดับสูงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้หญิงที่ต้องทำงานไปด้วยอย่างดร.จุ๋ม แต่ท่านก็ได้ทำหน้าที่อย่างไร้ที่ติ ทำงานเลี้ยงดูลูกชายพร้อมกับดูแลบ้านไปด้วย บิ๊กแป๊ะถึงกับย้ำหนักแน่นเลยว่าท่านเลือกคู่ถูกคนแล้ว คนที่สอง คุณสุมนา กิตติประภัสร์ภรรยาบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกประวัติกิตติประภัสร์ผบตรคนที่สิบสามดำรงตำแหน่งนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจช่วยเหลืองานหลังบ้านของสามีได้เป็นอย่างดีคอยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจและการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประชาชนบอกเลยว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่เสริมสร้างบารมีให้แก่กันทำงานเก่งทั้งคู่ออกงานด้วยกันก็ดูมีสง่าราศีสมตำแหน่งนายกสมาคมมากๆค่ะคนที่หนึ่งนินมณีกลิ่นเกษรภรรยาของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรดูจากรูปร่างภายนอกก็รู้เลยว่าภรรยาของท่านเป็นคนที่สวยและแข็งแกร่งมากสายตาของท่านเรวัชเวลาพูดถึงภรรยาก็เต็มไปด้วยความเคารพให้เกียรติต้องนับถือในความอดทนของภรรยาท่านเรวัชเรจริงๆเพราะท่านทำงานหนักมากอยู่เคียงข้างวีรบุรุษและเลี้ยงดูลูกๆอีกห้าคนได้อย่างมีคุณภาพเลยล่ะค่ะ